กับสวัสดีนะครับพบกับผมมิเราช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากนะครับมาครับกินข้าวด้วยกันมื้อนี้ได้เมนูคั่วเนื้อครับ คั่วเนื้อหรือเผาเนื้อนะครับเป็นเนื้อติดมันนะครับนะกินกับข้าวเหนียวก็ครับเพราะว่าเมนูใดผมก็กินกับข้าวเหนียวนะ จริงๆมันต้อง เป็นข้าวเจ้านะหลายคนมักข้าวเจ้าแต่ว่าผม ไม่ค่อยมักข้าวเจ้านะครับก็เลยกินกับข้าวเหนียวครับมาได้ครับ คั่วเนื้อครับ เป็นเนื้อติดมันนะ มาละขี้นก ขี้นกอีหลีพอน้อยๆ ว่าคั่วแห้งๆคือแซ่บแท้เนาะ ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ฮ้อน ตอนโคโลคิเลเนี่ย อันน้อยก็น้อยอันนี้ใหญ่ก็ใหญ่ อืม อืม แซ่บ อืม ฮ้อน แซ่บอีหลี อืม เนื้อติดมันเฮ็ดหยังกินก็แซ่บ อืม สดคักอีหลีเดี๋ยวสิลืมกิน ขี้ดินยังติดอยู่ มีไอ้นี่เก็บผักมาขายบ่ล้างก่อนเนาะ ผมก็เอามากินบ่ล้างเลย <laughs> แล้วก็มาขายบ่ล้างเลย <laughs> เห็นผู้เฒ่ามาขายเนาะเลยซื้อซอยเพิ่น แซ่บอีหลี อืมฝนมาแล้วเว้ย แล้วบ่เนาะวันนี้เนาะ อุตส่าห์เฮ็ดกับข้าวแล้วแต่โดนเลยเด้นั่งว่ารอให้ฝนหยุดก่อน อืม เมื่อตกบัดมื้อครับ เขาตกก็หยุดต้องหาจังหวะเอา เดี๋ยวขอตัวไปเข้าห้องก่อน เดี๋ยวครับ ครับก็ย้ายมากินในบ้านนะครับฝนตกแฮง ปกแป๊กๆก็ได้มาเอ้ ทอด เนื้อ ทอดหม่ำเพิ่มนะครับนะ กินต่อครับก็สาระนิดนึงนะก่อนจะจากไปท้ายคลิป อ่าเห็นจากพ้นไกลโต ถูก อะไรนะแก๊งเงินกู้แก๊งเงินกู้ที่ผ่านโซเชียลนะอย่าไปเชื่อนะครับที่ว่ามี เอส เอ็ม เอส มา กู้เงินได้แสนหนึ่งสองแสนดอกเบี้ยต่ำกว่าธนาคารนะบางคนก็ มีข้อความทักมาทาง Facebook บางคนก็ทักมาทาง ไลน์ โดยที่เขาไม่รู้จักคนนั้นเป็นผู้ใดนะ เสนอเงินกู้ให้ เสนอขายของให้ราคาถูก ที่ผมเห็นเคสใกล้ตัวของผมนะสิเล่าให้ฟังเพื่อเป็นอุทาหรณ์ของเคสใกล้ตัวอ่าซื้อของ รู้สึกว่าเป็นซื้อโทรศัพท์หรือซื้ออย่างอย่างนั่นแหละ แล้วโอนเงินไปเขาก็บอกว่า อ่าช่วยเขียนที่สลิปด้วยนะครับว่า วงเล็บว่า เพื่อซื้อของวงเล็บว่าเพื่อซื้อของนะครับ หมอนั่นก็เขียนแล้ววงเล็บว่าเพื่อซื้อของ วงเล็บแล้วก็เพื่อซื้อของแม่นบ่ครับนะปกติคนทั่วไปเฮ็ดจั่งซั้นพอส่งไป พอส่งไปให้เขาเขาบอกว่าผิดครับผมบอกว่าให้เขียนว่าวงเล็บเพื่อซื้อของ วงเล็บวอแหวนงองูแล้วก็รออีกเล็บนะครับเพื่อซื้อของ ไม่ได้เขียนจั่งซี้คือมันเอาหาเรื่องผิดจนได้นะ สุดท้ายก็ต้อง อันนี้ต้องโอนมาใหม่ เพื่อ เพราะว่าคุณเอาข้อมูลที่เป็นเท็จ ใส่ไปเข้าไปในอะไรอะ สื่อออนไลน์นะ สามารถโดนฟ้องร้องขึ้นศาลได้ต้องโอนเงินมาใหม่นะ นอกนั้นก็ย้านถืกเขาฟ้องร้อง ไอ้ย้านขึ้นศาลก็เลยต้องโอนเงินไปใหม่อีกเสียเงินสองรอบอีกครับนะ ดังนั้นก็อย่าไปเสียมันนำนะอีกเคสที่สอง เดี๋ยวผมจะบอกวิธีแก้นะเดี๋ยวผมบอกเคสที่สอง เคสที่สองนี่ปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยถูกต่ำกว่าธนาคารอ่า ก็เขียนกู้กันธรรมดาเนี่ยเขียนสัญญากู้ผ่านออนไลน์เขียนแล้วส่งให้เขา เขียนเสร็จ มันบอกว่าเขียนผิด นี่ นำข้อมูลอันเป็นเท็จ ลงในสื่อออนไลน์นี่ จะโดนฟ้องข้อหาไอ้จะโดนข้อจะโดนฟ้องร้องขึ้นศาลอีกนี่ เงินก็ไม่ได้ แถมต้องเสียเงินอีกนะต้องโอนเงินไปให้มันเพื่อ ไม่ให้มีการเคลื่อนไหวในบัญชี ในบัญชีมีเท่าไหร่มันก็ถามเอามีสองหมื่นสามหมื่นเอาโอนมาโอนมาให้หมดทุกบาททุกสตางค์ก็โอนไปเขาหมดทุกบาททุกสตางค์สุดละสุดสุดท้ายเงินกู้ก็ไม่ได้เงินเจ้าของก็เสียอีกนะครับดังนั้นก็อย่าไปเสียนะครับวิธีแก้เมื่อรู้ตกว่าเป็นเหยื่อ รู้รู้ว่าตกเป็นเหยื่อของแก๊งมิจฉาชีพอันดับแรกคือโทรไปที่ หนึ่งสี่สี่หนึ่งเพื่ออายัดเงินกู้ที่เรากู้ไปนะครับนะ อายัดเงินกู้ปลายทางที่เรากู้ไป แล้วก็อายัดบัญชีของเรานะครับ โทรไปที่หนึ่งสี่สี่หนึ่งอย่าลืมนะครับ ถึงแม้บัญชีนั้นบัญชีบัญชีที่เราโอนไปนั้น มันจะโอนต่อไปอีกบัญชีหนึ่ง ก็อันเนี้ยจะเขาจะเขาจะไอ้ไอ้อะไรนะ เขาจะอายัดให้นะครับแล้วก็ ขั้นตอนที่สองก็ไป โรงพักแจ้งความและขั้นตอนที่สามก็ไปธนาคารติดต่อธนาคารนะครับปิดปิดเลขบัญชีนั้นทิ้งซะแล้วก็อะไรนะ แล้วก็ถ่ายบัตรประชาชนใหม่ซะนะเพื่อไม่ให้เขาเอาไปเป็นบัญชีม้านะครับเพื่อป้องกันตัวเราเลยนะครับนะ นี่แหละมาบอกสู่ฟังนะ ว่ามันมีจริงๆทุกมัยทุกมือนี้มันก็ยังมีนะครับนะ ป้องกันตัวไว้ป้องกันเจ้าของไว้อย่าอย่าไปกู้มันอย่าไปหลงเชื่อมันมันบ่มีอีหลีครับเงินกู้ที่ดอกเบี้ยต่ำกว่าธนาคารมันสิเอาเฮ็ดหยังเนาะถ้าถูกกว่าธนาคารบ่มีผู้ใดกู้ดอกนะ มากินข้าวต่อ โอ้สู่ฟัง อืม ทอดเนื้อแซ่บครับ หม่ำไปทอด เอาละครับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนครับขอบคุณขอบคุณมาติดตาม